งานฝีมือที่เต็มไปด้วยเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรม กรวยดอกไม้หรือสวยดอก เป็นเครื่องสักการะบูชาของชาวล้านนา ดอกไม้เป็นเครื่องหอมที่แสดงถึงความเคารพและบูชาในแทบทุกพิธีกรรม ผ้าห่อคัมภีร์ใบลานใช้หุ้มคัมภีร์เพื่อป้องกันแมลงฝุ่น ผ้าที่ใช้ต้องเป็นผ้าใหม่ สวยงาม เนื้อดี และนำไปถวายวัดด้วยความศรัทธา ตุงข้าวเปลือก คตินิยมของชาวล้านนา เชื่อกันว่า ถ้ามีการเทศน์แล้วมีตุงชนิดนี้อยู่ด้วย จะได้ผลบุญผลกุศลมากกว่าปกติ ทั้งพระสงฆ์ที่เทศน์และเจ้าศรัทธาที่เข้าร่วมฟังเทศน์ มาร่วมสัมผัสประสบการณ์ ทำงานฝีมือวัฒนธรรมที่ทรงคุณค่า กับ Workshop สุดพิเศษนี้ด้วยกันนะครับ